ที่อยู่อาศัยของครอบครัว เยามาอุกะ โอเคเกิดมาก็ไม่มีล็อกเครื่องนะ รูนก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ปั่นไฟชิวๆไปก่อน เฮ้ยแล้วเขามาวะ โอ้ มาจริงนะ ตัวอะไรเอ่ย แท็ปเปอร์ เออหลอกโดดไปหนึ่งที ฉีกเลยนะ ผมไปหาปลดแท็บดีกว่า เกมนี้ ฆาตกรมีชื่อว่าแท็ปเปอร์นะ เพื่อนโดนไปแล้วนะหนึ่งที โอเคตรงนี้มีแท็บ เออแท็บเจ็บด้วย เพื่อนล้มนะครับ แล้วเขามานะผมลากมาเล่นตรงนี้นะ แต่รอบมันสั้นว่ะทุกคน นี่ไงยัดไม้ยัดไม้ โอเคผมลากไปเล่นแมทเทพตรงนี้นะ โอ้เราก้าวข้ามมาเลย โอ้มีกันหน้าต่าง มุด อุ้ยของตกด้วย นี่ไงตันไม้ไปก่อน ฆาตกรมีกั้นหน้าต่างด้วยนะทุกคน โคตรอันตราย อุ้ยแล้วตายนั้นน่ะ หลอกโดด วนไปก่อน โดดไม่โดนนะครับ เฮ้ย โอเคเจ็ดสิบสองได้อยู่ กันหน้าต่างแล้ว ไม่ได้นับหน้าต่าง เรียบร้อย แตก อุ้ยเข็มผม โอเคยังจำได้อยู่นะว่าอยู่ตรงไหน โอเคยายา ยาอยู่ไหน เฮ้ย โอเค เพื่อนจะจะจิกยาเรานะ เพื่อเพื่อนเหยียบแท็บ เรามาแคะโทเทมชิวๆ มีแทงหลังหรือเปล่านั้น โอเคสวย ฆาตกรมาแถวนี้นะ โอ้โห แล้วระเบิดพอดี แล้วเขามาไง แล้วผมเนียนไง แล้วผมเนียนไง ยังเปิดไม่เสร็จนะเพื่อน ยังไม่ได้เปิดเพื่อน อุ้ย no one แล้วเขามาหาผมเลย แล้วไม้ทันไม้หรือเปล่า แล้วไปทันไม้หรือเปล่า โอเค เจ็ดสิบสองไปก่อน หลอกโดด ฉีกก่อนนะ ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อน อุ้ย โอ้โห พับไม้แล้วกดไม่ติดนะครับทุกคน อ่า เขายังไม่อุ้มนะ อุ้มละ โอเค สวย ผมเป็นสองนะ ได้อยู่นะครับทุกคน แล้วเขาวางไง แล้วเพื่อนมีไดฮาร์ด แล้วเพื่อน โอเค สวย แล้วผมก็มีนะไดฮาร์ดนะ เออ รอดนะครับคลิปนี้ เฮ้ย ไม่รอด เออ บวกศูนย์ ตอกแรมขึ้นหนึ่งแล้วนะ เคไม่มีดูนะ แล้วมาเลยไง รีเจียน แล้วมาเลย เออ แอดออนแดงนะครับ รีเจียนตัวนี้ ไม้แตกนะ แล้วเขากลับมาวะ เฮ้ย หลอกผมอีกแล้ว โอเค โดนจิตสิบสองไปก่อนนะ อ่ะ เหมือนเปไม้ทิ้งไปวันๆ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อ่า ไม่เปนะ ไม่เปนะ รอบนี้แข็ง กลัวไม้เหรอ รอบนี้แข็งนะ อ่า ไม่เปนะ อ้าว แล้วเปลี่ยนคนเลย เปิด skill อีกแล้ว อันนี้คือเขาเปิด skill นะครับ มาจิ้มผมหรือเปล่า ไม่มา เอ้ย แล้วก็มาเอาผมว่ะ เออ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย แล้วข้ามมาเลย แล้วข้ามมาเลย หลอก โอ้ หลอกไปได้ เฮ้ย แล้วเอาต่อ แล้วเอาต่อไง แล้วเอาต่อเลยไง แล้วข้ามมาเลย จูกนะ จูกเด็กนะ ไม่มีปานีนะ คนเราก็ต้องจูกเด็กกันบ้าง เอาแล้วข้ามต่อยาวๆเลย โอเคนะ อู้ เฮ้ย เขาจะเอาผมไม่ได้เลยหรือเปล่า การจุกที่ดีคือการลากใส่เพื่อน นี่ เราซ้ำเครื่องให้เพื่อนนะครับ จะเสร็จละ <laughs> อุ้ยเพื่อนล้มนะ โดดเรียกไปเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปหาเพื่อนนะ เปิด skill อีกแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนแวะมาเยี่ยมบ้านนะครับ เมื่อกี้ มีคนมาเยี่ยมบ้านอีกแล้วนะ <laughs> เขาไม่แอบมองผมทำไมอะ เก้าเก้าไว้ก่อนนะครับ โอเค เราก็ไปติดเครื่องนะ ตามระบบ เขาไปไล่ใครอ่ะ โอเค ไม่มีโนวันนะ เพื่อนตายแล้วหรือยังเอ่ย เฮ้ย กลับมาซ้ำเพื่อนเกิน เฮ้ย กันซ้ำเพื่อนเกิน เฮ้ย ซ้ำเพื่อนเกิน เออ ไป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  จิ้มจิ้มไปเลย จิ้มไปเลย เออ จิ้มไปเลย เพื่อนจะรอดไหมเนี่ย อุ้ย เพื่อนแทงหลังเปล่า เพื่อนตายนะครับ แล้วเขามาแล้วไง เมื่อกี้บวกสักทีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ